อ้าว ตักน้ำอัญชันใส่แก้วตัวเองเลยค่ะ
นี่เหรอครับ
ครับ ตักเลยครับ
ทำไมไม่เอาแก้ววางไว้บนกล้วยล่ะ
ตักเลยครับ เอา อย่าเอามือบังค่ะ มือออก เออ นั่นล่ะ
ไม่เอา นี่นี่น่ะบักน้ำ ดับน้ำ
ตักเลยค่ะ ตักให้เต็มแก้วเลย กระต่ายขอหลอดหน่อย ขอหลอดหน่อยค่ะ เอาหลอดมาให้เพื่อนคนหน่อยค่ะ โอเค
ให้คุณแฟรงค์ให้คุณแฟรงค์
ไม่ให้คุณบิ๊กซี อ่ะทีนี้บิ๊กซี บิ๊กซี ตักน้ำมะนาว น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาว ตักน้ำมะนาวใส่นะคะ คุณแฟรงค์ตักน้ำ เอาน้ำมะนาววางไปไว้ข้างตรงนู้น ไม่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  มันบังไง มันบังไงคะ เลื่อน เออ นั่นล่ะ ครับ ตักน้ำมะนาวใส่ครับ
ต่อไปของฉันนะ แล้วก็ของซันนี่
ว้าว คนเลยค่ะ คนเลย เอามืออย่าบัง โอ้ เปลี่ยนเป็นสี สี เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ ม่วง ตอนแรกน้ำอัญชันเป็นสีอะไร สีน้ำเงิน พอใส่มะนาว น้ำมะนาวเป็น เป็นสีม่วง น้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ น้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดนะ อ้าว คุณแฟรงค์ ถ้าแมนตักยอม <laughs> อ่ะ ตักน้ำมะนาวใส่เลย อย่า อย่า อย่ารอด อย่าดูด อย่าดูด อย่าดูดค่ะ อย่าดูดค่ะ